หรือภาคทัณฑ์เนี่ย ถ้าให้อำนาจหลากหลายแล้วท่านไปไปเลือกปฏิบัติเนี่ยมันจะมีปัญหา เพราะฉะนั้น ตัว กรอบในการใช้อำนาจมันจะต้องมี กรอบเช่นอะไร อ่ะ หนึ่งมีกฎหมายเกี่ยวข้องไหม สองมีกฎมีระเบียบจากคณะส่วนกลางไหม ถ้าไม่มี ของคณะก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ดูจารีต ส่วนกลางเคยปฏิบัติมาอย่างไร ถ้าผิดกรณีอย่างนี้ คณะบดีก็ดี ส่วนกลางเขาปฏิบัติอย่างนี้เขามีมติที่ประชุมบันทึกไว้ เราก็เอามตินั้นมาเทียบเคียงปฏิบัติ เป็นไกด์ไลน์ เราเรียกจารีต ถ้าผิดสักขนาดนี้จารีตคือปรับแค่นี้ตกแค่นี้ทำแค่นี้ เคยทำคนอื่นมาอย่างนี้แต่ปรากฏว่าเราไม่ถือจารีตไอ้หมอนี่เราไม่ชอบหน้า เอาซะวอดวาย ถึงจะให้อำนาจแต่ท่านจะต้องดูจารีต การบังคับใช้ผู้บังคับใช้เนี่ยหนึ่งจะต้องแม่นกฎหมาย สองแม่นพระวินัย สามแม่นจารีต และ ไม่ลำเอียงมีธรรมะ ฉะนั้นสมเด็จพระมหาสมณเจ้าเนี่ยท่านจึงบอกว่าพระสงฆ์เราเนี่ยนะ มีสิ่งที่จะต้องพึงฟังอยู่ สามประการ เดี๋ยวนะของสมเด็จพระมหาสมณเจ้าผมหาดูกันแล้วกัน นี่ครับ ในมหาจุฬาเนี่ยเราถือหลักตามเพราะเราเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์ เราไม่ได้ใช้กฎหมายอย่างเดียวเหมือน มหาวิทยาลัยของ คฤหัสถ์ ผู้บริหารเป็นพระ ตั้งแต่อธิการบดีคณบดีทุกตำแหน่งเนี่ยผอ.เนี่ย เทียบเท่าคณบดีเป็นพระหมด เพราะฉะนั้นเราถือปฏิบัติสามเรื่องนะครับ ตามมติของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ที่ ทรงให้ข้อแนะนำพระสงฆ์ว่า พระสงฆ์มีกฎหมายอันจะพึงฟังคือปฏิบัติตามอยู่สามประเภท กฎหมายแผ่นดิน พระวินัย และก็จารีต ถ้ามีกฎหมายแผ่นดิน เราก็จะต้อง ให้ความสำคัญ กฎหมายแผ่นดินนั้นต้องไม่ขัดหรือแย้งกับพระธรรมวินัยจึงจะเป็นธรรม บางครั้งมันมันมันขัดมันแย้งกับพระธรรมวินัยในประเทศที่เขาไม่นับถือพุทธศาสนา เราก็ต้องทำ ไม่งั้นมันติดคุก อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นอำนาจมันใหญ่ วะโสอิสริยังโลเก อำนาจเป็นใหญ่ในโลก เราก็ต้องดูกฎหมายแผ่นดินไปประเทศไหนท่านลองไม่เชื่อฟังกฎหมายแต่ก่อนพระธุดงค์นี่ข้ามประเทศกันได้เดี๋ยวนี้ลงไปสิไม่มีพาสปอร์ตไม่มีวีซ่านะ เออเป็นคนของโลก ใครก็จะฟังอ่ะไม่มีพาสปอร์ตไม่มีวีซ่าสงสัยเป็นพวกผู้ก่อการร้าย ขังลืมเลยนะท่าน เออ แต่ก่อนนี่ใช่ไหมภาคเหนือข้ามชายแดนไปไหนก็ได้ข้ามไปนู่นไปนี่ เดี๋ยวนี้สงสัย ผู้ก่อการร้ายแน่ๆนะ เพิ่งวางระเบิดอยู่ตรงนู้นมาไอ้นี่ กฎหมายแผ่นดินนั่น พระวินัย พระวินัยนี่ก็ชัดอยู่แล้วพวกเราปฏิบัติตามอยู่แล้ว บางเรื่องมันไม่มีครับแต่เป็นจารีต จารีต เช่น เกี่ยวกับ การตัดสินผมผมอยากจะประมวลรวมประมวลไม่หมด จารีตนี่มันไม่ได้หมายถึงว่าเราเคยทำอย่างไรอย่างเช่นใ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 นฝ่ายพระเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนนะฮะ ใครจะเป็นพระอุปัชฌาย์เนี่ย กฎหมายบอกว่าพระวินัยบอกว่าไงครับต้องพรรษาพ้นสิบ มีความรู้มีความสามารถ เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะเป็นพระพระพระอุปัชฌาย์พรรษาห้าเป็นไม่ได้ ขัดพระวินัย พอไปถึงพรรษาสิบ ก็เป็นไม่ได้ ขืนไปตั้งตนเป็นพระอุปัชฌาย์ติดคุกหนึ่งปี ท่านต้องมีใบตราตั้ง เห็นไหมไปอบรมพระสัมพยา อันนี้กฎหมายใช่ไหมครับ จะบอกว่าเอาตามพระวินัยเลยตั้งตนเป็นพระอุปัชฌาย์ ผิดกฎหมาย เพราะฉะนั้นพระวินัยต้องให้ท่านพรรษาสิบ กฎหมายท่านจะต้องได้รับใบตราตั้งจากพระสังฆราช ถ้าเป็นวิสามัญถ้าเป็นสามัญก็ ว่าเจ้าคณะใหญ่ และการบวชของท่านท่านจะบวชแบบ อุกาสะ หรือเอสาหัง เขาให้เป็นจารีตท่าน ถือปฏิบัติมาอย่างไรก็อย่างนั้น แต่ตอนหลังท่านพยายามจะให้มันเป็นอุกาสะเหมือนกันก็ค่อยๆเปลี่ยน ผู้เป็นอุปัชฌาย์มาแล้วเมื่อท่านก็ยังจะอุกาสไอเอสาหังของท่านไปแต่ผู้อุปัชฌาย์ใหม่นี่เขาจะให้อุกาสะถ้าเป็นมหานิกาย แต่ที่แล้วไปแล้วก็แล้วไปมันก็เป็นจารีตไม่ใช่บวชแล้วไม่เป็นพระนี่ อันนี้ชัดเจนครับจารีตฮะ ทีนี้จารีตของการทำงานนะครับ บางเรื่อง ในทางกฎหมายเนี่ยเขาเขาถือจารีตในการตีความด้วยนะ แม้ว่าผู้พิพากษาจะมีเสรีภาพไอ้มีมีสิทธิ์ในการตีความตามกฎหมาย พิพากษาก็ตาม แต่เขามีจารีตเขาครับถ้ามีคำพิพากษาศาลฎีกาเรื่องเดียวไว้ก่อนแล้ว อ้างได้เลยครับ ผมมองอันนี้เป็นจารีตภายในกรอบของกฎหมาย เพราะฉะนั้นถ้าท่านไปดู กรอบของกฎหมายเนี่ย ตีความหลากหลายเนี่ยแต่ถ้าศาลฎีกาเคยพิพากษาไว้อย่างไรแล้วเขาจะถือปฏิบัติกันอย่างนั้น เป็นจารีต มีอยู่เรื่องหนึ่งที่ผิด ผิดจารีต เกี่ยวกับคณะสงฆ์ เกี่ยวกับที่ดินมั้ง ผมจำ เอ่อ เหมือนกับ เอ่อพิพากษาว่าที่ของ สำนักสงฆ์หรือไงเนี่ย ไม่ใช่ ผมผมผมไม่อ้างอิงดีกว่าผมจำไม่ได้เดี๋ยว ไปก้าวล่วงคำพิพากษาศาลฎีกาท่าน เอาเป็นว่าผ่านนะ <laughs> เอ่อ ในเรื่องจารีตของของเราดีกว่า ท่านอย่าไปลงชื่อพระในปริญญาบัตร เป็นนายนะครับ มหาวิทยาลัยข้างนอกแต่ก่อนไม่รู้ ไปลงชื่อเป็นนาย ที่ไปเรียนเนี่ย เรื่องนี้พอถึงมศ ไอ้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 ถ้าไปใช้ศึกหาลาเพศไปก็ไม่มีใครว่าหรือเก็บไว้ไม่ไปใช้ที่ไหนก็ไม่มีใครว่า แต่สำคัญว่าไปใช้ประกอบ เอ่อ บางมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาให้สิทธิ์นะครับ รู้สึกจะมสธหรืออะไรเนี่ย ในการที่จะปรับวุฒิ ถ้าท่านไปใช้ปรับวุฒิแล้วท่านไปลงชื่อเป็นนายนี่มันจะได้ไหมครับ นอกจากไม่ได้แล้วเนี่ยคู่แข่งยังฟ้องครับ แข่งที่จะเป็นชนะตำบลเนี่ย ให้ลงโทษครับที่ไปลงชื่อเป็นนาย ถ้าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เคยเข้ามสครับคือแย่งกันเป็นเจ้าคณะนี่แหละ จะให้เป็นหรือไม่ให้เป็น ไม่ได้เป็นครับ เพราะอะไร ใครที่ลงชื่อเป็นนายเนี่ยมสตัดสินว่า ตัดสินว่าไม่ถูกต้อง ตามที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้าเคยวินิจฉัยไว้เขาเรียกมหาสมณวินิจฉัย เจ้าคณะจังหวัดนะครับในภาคเหนือเนี่ย ไปรับมรดก ลงชื่อเป็นนาย แค่นี้นะครับ และยังอื่นอีกไปไม่ขายด้วยนะครับไม่ใช่รับมรดกเดียวซื้อที่ดินขายที่ดินเนี่ยเอาชื่อเป็นนายหมดเลย คล้ายๆกับพวก ปั่นที่ดินน่ะเป็นเจ้าคณะจังหวัดด้วย ก็รวยทางลัดท่าน ซื้อขายเป็นนาย แสดงภาวะไม่แน่นอนครับ ลงโทษนะครับ ผิด แสดงเพศภาวะจะเป็นพระหรือเป็นโยมกันแน่ โดนลงโทษครับ มหาเถรสมาคมก็ต้องตัดสินตามนั้น นี่เขาเรียกจารีต กฎหมาย อย่างอย่างถ้าท่านตัดสินอะไรก็ตามนะครับ ดูมติที่ประชุมเก่าด้วยมันเป็นจารีต วิทยาลัยท่านมีอายุมาสิบปีเนี่ย ห้าปีสิบเอ่อสมมติว่าห้าปีขึ้นไป คณะกรรมการชุดเดิมผอ.คนเดิมเขาตัดสินกรณีอย่างนี้ไว้อย่างไร มันเทียบเคียงกันได้ ถ้ามันไม่มีอะไรประกอบเนี่ยไม่มีกฎหมายมีอะไรเทียบเคียงกันได้ปลอดภัยครับ ยกเว้นแต่มีคนแย้งขึ้นมาเราก็ต้องส่ง authority อำนาจสูงกว่าเช่นอธิการบดีหรือสภา ชี้ขาดว่าเคยทำอย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เป็นเจ้าวาดท่านก็รู้ดีครับเจ้าวาดองค์รูปเดิมเนี่ยไปตกลงอะไรกับใครไว้อยู่ๆท่านไปเปลี่ยนเนี่ยโอ้โหทะเลาะกันตายเลยครับกับชุมชนเนี่ย ให้เขาใช้ที่ให้เขาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นคนใหม่ก็ต้อง honor ก่อน ให้เกียรติองค์เก่า แล้วถ้าจะเปลี่ยนต้องเจรจากันใหม่ กับชุมชนกับอะไรต่างที่เขาใช้ ไม่ใช่อยู่ไปฟ้องขับไล่ท่าน คุยกันก่อนเท่ากับ เราดูจารีตดูประเพณีดูอำนาจนะครับ ถามว่าอำนาจมาจากไหน อำนาจตามกฎหมาย พวกเรานี่มีอำนาจตามกฎหมายนะครับพรบมหาวิทยาลัยให้อำนาจ แต่งตั้งกันตามลำดับชั้นมาจนถึงท่านเนี่ย เพราะฉะนั้นอำนาจท่านก็มีการแต่งตั้งโดยตามกฎหมายและอำนาจตามกฎหมายอำนาจหน้าที่ อำนาจอีกอันหนึ่งไม่ได้อยู่ในพรบมหาจุฬาครับเขาเรียกอำนาจของเจ้าพนักงาน พวกท่านบัตรประจำตัวเขาเรียกอะไรฮะ พนักงานอะไรฮะ พนักงานของรัฐใช่ไหม นั่นน่ะเจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยนะท่าน มันมีอำนาจไม่ใช่ตามพรบมหาจุฬาท่านต้องไปดูด้วย เขาเรียกว่าอำนาจตามประมวลกฎหมายอาญา เขาเรียกว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจ ทำไมท่านจึงโดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ด ไม่ได้เกี่ยวกับพรบมหาจุฬาแต่เพราะท่านเป็นเจ้าพนักงานละเว้นปฏิบัติหน้าที่ เจ้าอาวาสที่โดนกันหลายๆวัดเนี่ยนะในเรื่องการเงินการทองอะไรต่างๆเนี่ย เพราะเป็นเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์และตัวเองไม่รู้ นี่พรบคณะสงฆ์มาตราสี่สิบห้าเนี่ย ให้ถือว่าภิกษุได้รับแต่งตั้งดำรงตำแหน่งในการปกครองคณะสงฆ์ไวยาวัจกรเป็นเจ้าพนักงานตามความในประมวลกฎหมายอาญาเห็นไหม และทำอะไรเนี่ยมันมีกฎหมายอาญาประมวลกฎหมายอาญาคุ้มครองเรา สมมติเราเป็นเจ้าวาดเนี่ยนะครับ ประชุม โยมของวัดประชุมพระเณรแล้วมีใครยกขึ้นชี้หน้าด่าเนี่ย โอ้ยไอ้หมอนี่แต่ก่อนมันก็บวชไอ้เมื่อก่อนบวชมันก็มาวิ่งเล่นกินข้าวอยู่นี่กูด่ามึง ถ้าด่าในขณะที่เราปฏิบัติหน้าที่นี่ครับดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะครับ ไม่ได้ดูหมิ่นหลานไอ้ที่มาวิ่งเล่นนะ เออให้รู้ซะมั่งไผเป็นไผ เออใช่ไหมอยู่ๆท่านเป็นผอ.นิสิตมาด่ากันมาจับจ้วงในขณะปฏิบัติหน้าที่อบรมอย่างเงี้ย กฎหมายคุ้มครองนะครับ เหมือนกับตำรวจกำลังจะไปขอตรวจการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยแล้วท่านไปดูหมิ่นไปด่าเขาอ่ะ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานครับมีความผิด เจ้าพนักงานคือใคร คำพิพากษาศาลฎีกาครับ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นี่ก็ถือเป็นจารีตเลยครับ ระบุเลยเจ้าพนักงานคือ ผู้ได้รับแต่งตั้งโดยทางการของรัฐไทยให้ปฏิบัติราชการของรัฐไทยมจรชัดเจนไหมครับ ท่านได้รับแต่งตั้ง โดยทางการของรัฐไทยคือทางการของรัฐไทยให้อำนาจมา ผ่านพรบให้อำนาจสภามหาวิทยาลัยให้อำนาจอธิการบดีแต่งตั้งท่าน แต่งตั้งไปทำอะไรไปปฏิบัติราชการ งานทุกอย่างเป็นงานราชการเพราะมันมีงบประมาณแผ่นดินให้ท่านมาทำ ท่านจึงเป็นเจ้าพนักงานของรัฐ อ่า เพราะฉะนั้นมันจึงมีองค์ประกอบอยู่สองประการหนึ่ง ท่านต้องมีใบตราตั้งมีใบแต่งตั้ง จึงจะเป็นเจ้าพนักงาน แค่ข่าวลือยังไม่ใช่นะครับ เออโผว่าจะออกมาอย่างนี้แหละเลย มันยังไม่ถึงห้าธันวานะ ไอ้ เออ โอ้ทำยากแล้วนะเออ ต้องมีการแต่งตั้ง เห็นลายเซ็นชัดเจนนะ เนี่ยถ้ายังไม่เห็นลายเซ็นยังไม่มีฎีกาท่านอย่าไปไว้ใจนะ อันนี้รู้กันดีนะข้อสองครับ แต่งตั้งแล้วก็บอก ให้ท่านอยู่ในตำแหน่งอะไรมันบอกอำนาจกับหน้าที่ หน้าที่ท่านนั่นแหละเขาให้ปฏิบัติราชการ และถ้าท่านปฏิบัติหน้าที่อยู่ และมันผิดต่อหน้าที่เนี่ย ท่านถึงจะผิด เขาให้ท่านมีหน้าที่เป็นอะไรครับ สมมติว่าเป็นผอ. ท่านมีหน้าที่เป็นผอ.แล้วท่านบกพร่องต่อหน้าที่ของอาจารย์ สรุปแล้วเขาจะมาปลดท่านจากผอ.ไม่ได้นะครับ ใช่ไหม เขาตั้งท่านให้อยู่ในตำแหน่งผอ.เพราะฉะนั้นถ้าจะปลดต้องไปปลดในตำแหน่งอาจารย์ เออต้องหัวหมอบ้าง ไม่ใช่เหมาปลดเรียบทุกตำแหน่ง หรือถ้าให้ออกจากผอ.แต่ยังไม่ได้ปลดจากอาจารย์เรามีสิทธิ์สอน เห็นใจกันบ้างหรือสักตำแหน่งหนึ่ง มันมันอยู่ว่า ท่านกำลังปฏิบัติหน้าที่อะไร พระเราเนี่ย บางทีมันไม่เข้าใจมันหมวกหลายใบ เขาให้ท่านเป็น เจ้าอาวาสนะครับ มีสิทธิ์อำนาจอยู่ในวัด ท่านเป็นเจ้าอาวาส แต่ท่านออกเอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อ ท่านเป็นเอ่อไม่ใช่ขอให้ท่านเป็นเจ้าคณะตำบล แต่อยู่ในวัดที่มีเจ้าอาวาสองค์อื่น อำนาจท่านสูงกว่านะ กว่าเจ้าคณะตำกว่าเจ้าอาวาสท่านเป็นเจ้าคณะตำบลแต่ท่านไม่ได้เป็นเจ้าอาวาส อยู่ๆเนี่ยท่านจะทำงานในฐานะเจ้าอาวาสเนี่ยมันไม่ได้ จะไปด่าเณรไปไล่เณรออกอะไรต่างโดยที่ไม่ได้ เกี่ยวกับเจ้าอาวาสรับรู้มันไม่ได้ เขาตั้งท่านให้ปฏิบัติงานในฐานะเจ้าคณะตำบล เพราะฉะนั้นไล่เณรออกจากวัดเณรไม่ออก ไปฟ้องศาลเนี่ยเขาไม่ฟัง เพราะท่านไม่ได้ปฏิบัติราชการตามที่เขาตั้ง ประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยหกสิบแปด ผู้ใดทราบคำสั่งของเจ้าพนักงานซึ่งสั่งการตามอำนาจที่กฎหมายให้ไว้ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นโดยไม่มีเหตุหรือข้อแก้ตัวอันสมควร ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสิบวัน หรือปรับไม่เกินห้าร้อยบาทหรือทั้งจำทั้งปรับผมมีสิทธิ์ให้ท่านติดคุกนะ ถ้าถ้ามาโต้แย้ง โดยไม่มีเหตุอันควรเนี่ย ให้ออกปลดออกถูกต้องยังมาเดินวนเวียนอยู่เนี่ย <laughs> ยังมาสิงสถิตอยู่เนี่ย <laughs> เพราะฉะนั้นเหมือนกับคนที่เข้าบุกรุกเข้ามาในมหาวิทยาลัยเราอะ เนี่ย ตามที่กฎหมายเขาให้หน้าที่เนี่ย มาอยู่อาศัยอยู่ในมหาจุฬามาสิงอยู่มาไปดีไม่ดีไปลักขโมยข้างนอกแล้วก็มาแบ่งกับผอ.หรือยังไงอีกอ่ะ เออรับคนแปลกหน้ามาอยู่เนี่ยท่านต้องให้ออกนะถ้าเขาไม่ออกท่านมีสิทธิ์ นี่นะครับ ถามว่าพระมีอำนาจอะไรเออพระไม่มีอำนาจผอ.ก็มีอำนาจ ที่จะไปให้คนออก หรือให้ติดคุก ถ้าไม่ออกแต่เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายมีอำนาจท่าน เห็นไหมล่ะ แต่ถามว่าเวลาเซ็นลงนามเนี่ยมันต้องให้ใครลงนามท่านต้องไปดูอีกนะผอ.มีอำนาจแค่ไหนเป็นผู้แทนนิติบุคคลหรือเปล่า บางทีเราไม่ใช่ คนเจ้าของที่ทั้งหมดเนี่ยนะที่มหาจุฬาทั่วประเทศนี่ผมเห็นแต่มาส่งให้อธิการบดีเซ็นรับทางนั้น เพราะฉะนั้นกฎหมายนี่มันต้องชัด เวลาจะฟ้องขึ้นมาให้และไม่ใช่พระไปฟ้องเองจะต้องกฎหมายต้องบอกผู้ช่วยอธิการบดีนะในวิทยาเขตเนี่ย เป็นตัวแทนเวลามี ให้อำนาจไปอย่างไรเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นรายละเอียดที่ท่านจะต้องมาดูให้ชัดเจนสตงมาบอกอยู่เลยเวลาทำไมเวลามอบอำนาจเนี่ยเรื่องการเงินเงินทองไปฟ้องศาลเนี่ย ทำไมไม่เอาผู้ช่วยอธิการบดี เพราะว่ากฎหมายมันบอกว่าต้องรองอธิการบดีหรือผู้ช่วยอธิการบดี ในฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่เป็นฆราวาส ไปมอบอาจารย์คนนั้นคนนี้ก็ไม่ได้ นี่ต้องให้ชัดเจนนะกฎหมาย เจ้าอาวาสถ้าไล่พระไม่ออกแล้วทำไงครับ ลากคอไปซ้อมหลังวัดเหรอ ฟ้องแจ้งตำรวจฟ้องศาลครับ จำคุกไม่เกินสิบวัน ปรับไม่เกินห้าร้อยกว่าจะถึงศาลฎีกาสิบปี เพราะฉะนั้นสมัยนี้ก็ใช้อะไรความเป็นครูบาอาจารย์กับศิษย์ ความเกรงใจกันเออไม่เจ้าวาดไม่อยู่กับไปแล้วเพราะยังไงถ้าอยู่ก็ไม่ได้เป็นพระครูแน่นอน ไม่เซ็นมจรเดี๋ยวนี้ต้องให้เจ้าวาดเซ็นไง ไม่งั้นมามาแอบเป็นพระครูอยู่มจรแข่งกับเจ้าวาด เออ ใครแจ้งความเรานะครับฟ้องคนนั้นคนนี้เรื่อยเลยเนี่ย ถ้ามันเป็นเท็จนะจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งพันนะ เพราะฉะนั้นเวลาลงรายลักษณ์อักษรเนี่ยบางทีอยู่ๆจะไปบอกคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีเนี่ยมาฟ้องเจ้าพนักงานเราเป็นเจ้าพนักงานนะ มาฟ้องผอ.เนี่ย ว่าร้ายคนนี้โทษคนนั้นคนนี้โกงบ้างอะไรบ้างไม่มีแล้วมีหลักฐานไหมไม่ชอบไม่ชอบ แต่ ถ้ามันเท็จนะครับ แจ้งความเท็จนะ ไอ้ที่ฟ้องไปเรื่องไปราวเนี่ย หกเดือนนะครับปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ไม่งั้นคนที่ถูกฟ้องก็เสียชื่อเสียง ฟ้องกันเลย โดยมากก็เลยไม่ลงชื่อสังเกตไหม จากนิสิตผู้หวังดี วงเล็บประสงค์ร้าย ท่านก็จะไปตื่นเนอะเห็นอย่างงี้ไปตื่นไปโฆษณามันใครมันผิดจริงไหมอะไรไหม เขาเสียหายท่านท่านก็ต้องสืบในทางลับหรือค่อยๆดูว่าไอ้ตัวเนี้ยฟ้องมันจะมาไหมไม่ใช่ไปตื่นเต้นตามคำฟ้องตามใบปลิว ผู้ถูกฟ้องเสียหาย เขาว่าเขาว่า เอวเมสุตังโอ้ฟังไม่ขึ้นหรอครับ มาตราหนึ่งห้าเจ็ดครับเนี่ยที่ที่เจอกันบ่อยท่านต้องระวังมาก ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด หรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี สิบปีใช่ไหมครับ ปรับตั้งแต่ สองพัน บาทหรือ สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ผมโดนมาแล้วครับ ในฐานะอธิการบดีหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยนะครับ รองอธิการเป็นต้นนะครับทำอะไรกัน โดนฟ้องศาลมาผมก็ต้องเซ็นไปเรื่อย พวกนั้นรอดหมดครับเหลือผมเหรอครับ หนึ่งห้าเจ็ดคนเดียวครับ เวลาไปฟ้องศาล ใช่ไหม เขาถามว่าจะเอาเอาอธิการสึกเฉลอ เนี่ย ติดคุกได้ สิบหนึ่งปีถึงสิบปีนะ อันนั้นบอกสึกให้เข็ดเลย เออ กี่ศาลไม่รู้ นะ กว่าจะ ยุติเมื่อสองปีที่แล้วเพิ่งจำวัดได้ครับ สิบปีนะครับคดี ผมถามผู้รับผิดชอบทำไมเป็นแต่ก่อนคนเรายังโง่ตอนนี้รู้กฎหมายดีแล้วเกือบตายอ่ะ ฮะ เออตั้งนิติศาสตร์ช้าเนี่ย อืม เพราะฉะนั้นไอ้โดยมิชอบในปฏิบัติหรือละเว้นโดยไม่ได้ชอบเช่นใบรับรองเนี่ยนะครับ ท่านเซ็นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ อ่ะผมยกตัวอย่างนี่ศาลฎีกา สองพันร้อยเก้าเจ้าพนักงานมีหน้าที่ในการออกใบสุทธิจดเปลี่ยนแปลงข้อความไม่ตรงตามความเป็นจริงและผิดระเบียบ เพื่อให้เขานำไปแสดงต่อผู้บังคับบัญชาในการขอบำเหน็จความชอบนั้นเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายจึงผิดตามมาตรานี้เห็นไหมแค่ท่านออกใบรับรองใบสุทธิซึ่งไม่จริงเลย เกิดมีคนเอาไปฟ้องขึ้นมานะครับ เขาได้เขาไม่ได้รับเงินเดือนไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่เราเลยแต่เพื่อจะไปทำวีซ่าท่านไปออกลองลองออกดูสิ ให้ใบรับรองง่ายๆเนี่ย เงินเดือนก็ไม่ตรงอะไรก็ไม่ตรงสิทธิ์ก็ไม่ควรจะได้ท่านไปให้รับรองถ้ามันไม่ถูกไม่มีการฟ้องร้องไม่เป็นไรครับ แต่ต้องระวังว่าวันหนึ่งท่านอย่าไปติดกับดักใจดีเนี่ย ท่านลองคิดสิแค่ใบสุทธิใบเอกสารรับรองสิทธิ์เอกสารสิทธิ์อะไรก็ตามเนี่ย ถ้าท่านไป ทำอย่างนี้เนี่ย ยังไม่รวมถึงปริญญานะครับ ปริญญานี่ชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นต้องมีความระมัดระวัง รับรองกันง่ายๆไม่ได้อย่าทำเป็นไม่รับรองประวัติเพื่อขอ อะไรนะสมณศักดิ์ใช่ไหมเซ็นกันมาเรื่อยแหละตามลำดับชั้นไม่เคยตรวจเลยนะ แล้วพอไปถึงสุดท้ายผิดทุกที ไปถึงหนกลางกันนะเนี่ยเลขาอยู่เนี่ย ตกกันเป็นระนาวหมดและไอ้ผู้เซ็นรับผิดชอบเนี่ย ถ้าเป็นราชการเนี่ยหัวทิ่มไปนานแล้วเนี่ย รับรองกันดีเหลือเกินเนี่ยนะว่าจริงตามนี้เนี่ยนะโหคุณสมบัติครบทุกอย่างเอาก็จริงนะ ไม่ได้หรอกสมณศักดิ์เพราะมันไม่จริง แจกทุนก็ไม่ได้แจก เออเซ็นกันมาเรื่อยเลยถ้าเป็นพนักถ้ามันฟ้องขึ้นมานะระวังนะมหาจุฬาระวังให้ดีเถอะเซ็นกันมาเรื่อยๆเกิดพวกหัวหมอวันนี้อธิการบดีมันชี้ช่องหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ยักยอกทรัพย์อีกอันหนึ่งนะครับ ยักยอกทรัพย์เนี่ยคือเราเป็นเจ้าพนักงานดูแลทรัพย์สินของมหาวิทยาลัยเราไม่ได้ลักทรัพย์นะถ้าเราเอาเงินของมหาวิทยาลัยไปเนี่ยทรัพย์สินของอะไรเขาไม่เรียกลักทรัพย์ เพราะเราเป็นเจ้าพนักงานรับฝากเอาเงินแผ่นดินมาฝากกับท่าน เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแล้วท่านเอาเงินไปใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัวเขาไม่เรียกลักทรัพย์ มันเหมือนคนเอาเงินมาฝากท่าน แล้วท่านเอาไปใช้เนี่ยท่านไม่ได้ลัก เอออยากโง่มาฝากเราทำไม ไม่ดูก่อนว่าเราเป็นคนอย่างนี้ <laughs> ก็ทำนองเดียวกันนะเออเออผู้ผู้ใหญ่เสือกตั้งเรามาเองนี่เราก็เลยกินเลยเนี่ยเออเอาเงินไปแล้วเกิดไปฟ้องศาลศาลก็ไปบอกว่า ไปฟ้องศาลข้อหาลักทรัพย์เนี่ยโดนยกฟ้องมาแล้วครับ เขามีการฟ้องจนถึงศาลฎีกาว่าเจ้าอาวาสลักพุทธรูปของวัด อุตส่าห์ฟ้องจนถึงศาลฎีกาครับศาลฎีกายกฟ้องเฉยแล้วทั้งที่ลักจริงนะครับบอกฟ้องผิดต้องฟ้องว่ายักยอก เจ้าอาวาสเป็นคนรักษาพระพุทธรูปจะมาลักได้ไงแล้วต้องฟ้องยักยอกยกฟ้องเฉยเลยครับ เออ เนี่ยเหมือนกัน <laughs> มหาจุฬาเราก็เหมือนกันยักยอก แล้วยักยอกเป็นไงครับ ถ้ายักยอกเอกชนที่เอาเงินมาฝากเราจำคุกไม่เกินสามปี ปรับไม่เกิน หกพัน บาท หรือว่าเพื่อนเอามาฝากเราแล้วเราเอาพุทธรูปมาฝากเราเราเอาเป็นของเราเลยเนี่ยบอกหน้าตาเฉยแต่บังเอิญมันมีกล้องวงจรปิด <laughs> เราแพ้เนี่ยติดคุกไม่เกินสามปีแต่ถ้าท่านเอาของมหาวิทยาลัยไป เงินของมหาวิทยาลัยไป แล้วฟ้องขึ้นมานะครับติดคุกกี่ปีท่านรู้ไหม นี่ มาตราหนึ่งสี่เจ็ดครับ เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อ โอ้ยที่ประมูลกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเราโดนเข้าไปเถอะ ติดคุกหัวโตเลยซื้อทำจัดการรักษาทรัพย์ใด เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตนคือยักยอกหรือเป็นของผู้อื่นญาติมิตรโดยทุจริตหรือยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์สินนั้นเสียต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงยี่สิบปี หรือจำคุกตลอดชีวิต และปรับตั้งแต่ สองพัน บาทถึง สี่หมื่น บาท โอ้ยท่านอย่าทำเป็นเล่นไปนะ ยี่สิบปีนี่ ไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยนะ ไม่ธรรมดา เราเป็นเจ้าพนักงาน เจ้าพนักงานของรัฐเนี่ยโทษหนักกว่าอย่าไปยุ่งเลยครับ นี่คือกับดักครับ เจ้าอาวาสยักยอกทรัพย์ครับวัดกอเป็นจำเลยในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานในที่จัดการทะเบียนแบ่งทรัพย์เป็นของตนหรือโดยทุจริตเป็น วัดอะไรครับ เอาเงินวัด ค่าผาติกรรมไปเข้ามูลนิธิ ท่านจำได้ไหมอยู่ในกรุงเทพเนี่ย นั่นแหละ เนี่ยฮะ ระหว่างวันที่นี้นี่นี่ จำเลยเอาเงินค่าผาติกรรมที่วัดที่ตนเป็นเจ้าอาวาสได้รับจากกรมทางหลวงเป็นค่าทดแทนการเวรคืน เจ็ดครั้งครับเอาไปเข้ามูลนิธิรวมแล้วสามสิบหกล้านไม่ตัวเองไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยครับมูลนิธิมันใช้ได้ที่ไหนเรา โดยโอนเงินจากบัญชีฝากของวัดไปยังบัญชีมูลนิธิ ที่จำเลยเป็นประธานอยู่ตัวเองเป็นเจ้าอาวาส รู้เท่าไม่ถึงการไม่รู้กฎหมายครับ เอาเงินจากมูลนิธิหนึ่งเอานิติบุคคลหนึ่งคือวัด ไปเข้าอีกนิติบุคคลหนึ่งคือมูลนิธิสามสิบหกล้าน และใครก็รู้ว่าเป็นการกุศลท่านทำการกุศลดีมากเลยเป็นเจ้าวาดที่มีผลงานดีมากในกรุงเทพเนี่ยแหละ เนี่ยปีสี่สามเนี่ยสี่สิบถึงสี่สามเนี่ยเงินสามสิบหกล้าน ฟ้องศาลชั้นต้นนะครับ จำเลยปฏิเสธว่า ไม่ได้มีเจตนาทุจริตยักยอกแต่อย่างใดเพราะว่ามันมูลนิธิอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็คืนไปแล้ว เอาเงินคืนนะครับพอเขาฟ้องก็เอาคืนก็ไม่ได้ใช้เลยแล้วมูลนิธิมันก็ไม่ได้ใช้เราก็รู้อยู่ แต่ศาลตัดสินว่ายังไงครับ จำคุกสี่สิบปีท่าน <laughs> เมื่อกี้บอกยักยอกใช่ไหมยี่สิบปี เอาเข้าไปยี่สิบปีเพราะมันหลายกระทงแต่เพราะมีเหตุบรรเทาโทษลดความผิดเหลือยี่สิบปี แต่เนื่องจากว่าได้ทำประโยชน์ มามาบ้างพอสมควรรอลงอาญาสองปีแต่ผิดนะครับ ผิดไม่ผิดแต่เขาให้รอลงอาญา แต่ที่ผลที่ทำมาออกจากเจ้าอาวาสเลยครับ อุทธรณ์ทีนี้ อุทธรณ์ครับ ว่าไม่ได้มีเจตนา ไม่มีเจตนายักยอก